ซื้อบ้านมือสองจะต้องเลือกยังไง สวัสดีครับผมอาจารย์เป้สำนักปู่ฤๅษี108ครับวันนี้นะฮะผมจะมาเล่าถึงเทคนิคนะฮะในการตัดสินใจซื้อบ้านมือสองนะฮะเนื่องจากวันนี้มีลูกศิษย์ได้โทรเข้ามาปรึกษาผมในเรื่องของการซื้อบ้านแต่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองนะฮะจะต้องเลือกยังไงผมก็เลยนำเอาเรื่องนี้นะฮะมาบอกกับทุกคนนะฮะที่กำลังจะตัดสินใจซื้อบ้านก็ดีนะฮะหรือว่ากำลังดูบ้านอยู่นะเอาไว้เป็นการตัดสินใจแบบง่ายๆนะฮะ แต่ว่าได้ผลแน่นอนนะ วิธีการง่ายๆนะฮะก่อนที่เราจะไปฟังกันผมก็ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปความรู้ดีๆอย่างนี้ออกมาบอกกับทุกท่านอีกนะฮะ มาต่อมาเรามาคุยกันนะฮะในเรื่องของ การเลือกซื้อบ้านนะฮะ วิธีการซื้อบ้านมือสองมีง่ายๆดังนี้นะฮะ ต้องเขาเรียกว่าต้องสอบถามกับเจ้าของบ้านหรือนายหน้าที่มาขายบ้านนะฮะว่า story ของบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นยังไงนะ เช่นถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะฮะหรือว่าย้ายไปอยู่หลังที่มันใหญ่โตขึ้นหรือจะเป็นเรียกว่าย้ายไปอยู่คฤหาสน์นะฮะหรือว่าเจ้าของบ้านอยู่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามีความยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองนะธุรกิจกิจการงานเนี่ยมันใหญ่โตขึ้นดีขึ้นไอ้แบบนี้ซื้อได้ครับ ซื้อได้แน่นอนนะฮะถือว่าฮวงจุ้ยบ้านหลังนั้นนะดีอยู่แล้วนะฮะแทบไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะถ้าจะปรับเปลี่ยนก็ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวเราเองนิดหน่อยนั่นเองนะต่อมานะฮะไอ้ที่ว่าซื้อไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ บ้านหลังนี้เนี่ยติดบังคับคดีอยู่นะฮะเจ้าของบ้านล้มละลายนะเจ้าของบ้านเป็นหนี้เป็นสินจึงต้องหนีไปหรือว่า เจ้าของบ้านป่วยเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคร้ายแรงนะหรือ เจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยมีการพลัดพรากเลิกลาหย่าร้างนะฮะและแบบนี้อยู่ไม่ได้ฮะ ถ้าเราเข้าไปอยู่บ้านที่เป็นลักษณะตามนี้นะฮะเราก็จะมีชีวิตตามนี้เลยนะ ถ้าบ้านนี้เนี่ยอยู่แล้วเป็นหนี้นะฮะคุณเข้าไปอยู่แล้วนะคุณก็จะเป็นหนี้เป็นสินนะ ถ้าบ้านนี้เนี่ยมีการแตกหักเลิกลาหย่าร้างนะชีวิตรักคุณก็จะมีปัญหาอยู่ตลอดนั่นเองนะ เนี่ยเป็นวิธีการเลือกซื้อบ้านแบบง่ายๆเลยนะฮะแต่ว่ารับรองเลยฮะว่าได้ผลอย่างแน่นอนนะ ถ้าเป็นเจอลักษณะแบบนี้คุณต้องเปลี่ยนหลังได้แล้ว นะสุดท้ายนี้นะฮะผมขอฝากนะฮะลิงก์ด้านล่างนี้นะฮะผมได้ ทำกิจกรรมในเรื่องของการแจกวอลเปเปอร์ยันหาบเงินหาบทองนะฮะเอาไว้ใช้สำหรับการเสริมในเรื่องของเงินทองและโชคลาภนะฮะท่านใดที่สนใจอยากจะได้นะฮะกดเข้าไปดูในลิงก์ของผมได้เลยครับผม